บทเรียนชีวิต 7 ดารา เส้นทางชีวิตพลิกผัน เลือกทางผิดจากดาวดังสู่บทเรียนชีวิตราคาแพง จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ครูไพบูลย์แสงเดือน นักร้องและเจ้าของค่ายเพลง จากกรณีมหากาพย์คดีความเมื่อปี 2564 การต่อสู้ยาวนานเกือบ 4 ปี เดินทางมาถึงศาลที่ 2 แล้ว กับคดีพรากผู้เยาว์ที่คุณเอมิลายื่นฟ้องอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือน ฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ล่าสุดศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก 8 ปี ไม่รอการลงโทษนั่นเองครับ ใบเตยสุธีวัน นักร้องลูกทุ่งสาวที่ถูกฟ้องในกรณีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D และเข้าเรือนจำเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 แต่หลังจากนั้นก็ได้รับการประกันตัวเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา โดยศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวในราคา 5 ล้านบาท พร้อมติดกำไล EM แต่มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตและมารายงานตัวทุก 30 วัน และล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ใบเตยได้เดินทางไปฟังคำพิพากษา ผลปรากฏว่าศาลสั่งยกฟ้องคดีดังกล่าว และหลังจากนี้ก็ลุยงานได้อย่างเต็มที่นั่นเอง พิ้งกี้สาวิกา ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2565 เธอถูกตั้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกง จากกรณีร่วมกันหลอกลวง โดยการโฆษณาชักชวนประชาชนทั่วไป ให้เข้ามาร่วมลงทุนใน Forex 3D มีผู้เสียหายจำนวน 9,824 คน และมูลค่าความเสียหายรวม 2.4 พันล้านบาท และศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว จึงถูกส่งตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลาง ก่อนได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเป็นเช็คจำนวนเงิน 5 ล้านบาทนั่นเองครับ คุณแยมธมลพรรณ์อดีตนางเอกดัง ละครจักรจักรวงศ์วงศ์เชื่อว่าหลายคนนั้นยังคงจำเธอคนนี้ได้เป็นอย่างดี กลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงไปแล้วล่ะครับ หลังศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษา ตัดสินจำคุกคุณแยมธมลพรรณ์ในคดีเว็บพนันและฟอกเงินเป็นเวลา 5 ปี ในขณะที่สามีของเธอนั้นถูกตัดสินจำคุก 20 ปี หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆต่างตกใจไม่น้อยเลยล่ะครับ เติ้ลธนพล อดีตพระเอกดัง ขวัญใจของใครหลายๆคน และมีผลงานละครมากมาย หากย้อนกลับไปเมื่อปี 64 ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา พิพากษายื่นตามศาลอุทธรภาค 2 ที่พิพากษาให้จำคุก 1 ปี โดยไม่รอลงอาญา และให้คุมตัวหนุ่มเติ้ลเข้าเรือนจำในข้อหาลักทรัพย์ ขโมยไฟหลวงใช้ในคาแคร์ทำให้หนุ่มเติ้ลนั้นต้องพักงานในวงการไปนั่นเอง ดีเจแมนพัฒนพล นักแสดงหนุ่มมาดเข้ม จากกรณีที่ถูกผู้เสียหายจากคดี Forex 3D ฟ้องตรง โดยคดีนี้มีความเสียหายประมาณล้านกว่าบาท ล่าสุดศาลยกฟ้องดีเจแมนคดี Forex 3D แต่ยังไม่ให้ประกันตัวนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่ทอยทอยธนภัทรอดีตนักแสดงซีรีส์วายที่เคยตกเป็นข่าวใหญ่แทงแฟนสาวกว่า 20 แผลจนเสียชีวิต ซึ่งปัจจุบันทอยทอยถูกตัดสินจำคุก 10 ปี ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา และตอนนี้หนุ่มทอยได้ชดใช้ความผิดอยู่ในเรือนจำมา 2 ปีแล้ว นับว่าเป็นข่าวที่สะเทือนใจเป็นอย่างมากเลยแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ